วันนี้นะครับโชคจะสอนในเรื่อง time frame เห็นไหมครับ time frame ในหลักการการบริหาร time frame ให้ก่อเกิดประสิทธิภาพสูงสุด time frame คืออะไร เวลาเราเปิดกราฟนะครับพี่ส่วนใหญ่นะครับเราจะใช้กราฟ day ใช่ไหมเอ่ยดังนั้น time frame day time frame ก็คือช่วงเวลาในการเปิดกราฟ 1 แท่ง เห็นกราฟราคาหุ้นไหมครับ 1 แท่งเราจะตั้งเป็น day ก็แปลว่า 1 แท่งเท่ากับ 1 วัน หรือ time frame week 1 แท่งเท่ากับ 1 อาทิตย์ หรือ time frame month ก็คือ time frame เดือนใช่ไหมครับ 1 แท่งเท่ากับ 1 เดือน แต่มันมี time frame ย่อยอีกด้วยนะครับ ก็คือ time frame minute ก็คือ time frame นาที เห็นไหมครับ time frame 1 1 นะ ไม่ใช่ day ไม่ใช่ week ไม่ใช่ month นึกออกไหมครับ แต่เป็น 1 ก็คือ 1 นาที ก็1 minute ก็ 1 นาที time frame 3 T ครับนะครับ 3 ก็เท่ากับอะไร ก็เท่ากับ time frame 3 นาทีใช่ไหมครับ time frame 5 นาที time frame 10 นาที time frame 15 นาที time frame ครึ่งชั่วโมง time frame 60 นาทีอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราต้องเอามาใช้ให้มันแตกต่างกันนะ แต่ละ time frame มีคุณค่าที่สำคัญแตกต่างกันมากๆครับ ดังนั้นพี่จะต้องรู้อย่างละเอียดให้ได้ว่า แต่ละ time frame นะครับ เราจะใช้ในการเล่นรูปแบบใด จึงจะก่อเกิดประสิทธิภาพในรูปแบบนั้นสูงสุด เช่น ถ้าเราจะเล่น day trade ถ้าจะเล่น day trade ก็แปลว่า ซื้อขายจบภายใน 5 นาที 10 นาทีหรือวันนี้ หรืออาจจะห่อข้ามวัน 2 วันนะครับ time frame ในการเป็นจุดเข้านะครับ day trade จะมี day trade เราเรียกว่า basic หรือ day trade พื้นฐาน ใช้ time frame 1 นาทีในการเฝ้า ขายในสัญญาณ time frame 3 นาที อันเนี้ยเราเรียกว่า day trade พื้นฐาน แต่ถ้าเป็น day trade ที่เป็น step เซียนเขาจะใช้ time frame 5 นาที อาจจะมี 3 นาทีเพื่อดูรายละเอียดนิดหนึ่ง แต่โดยภาพหลักเขาจะดู time frame ที่ 5 นาที เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นเราเรียกว่ากึ่ง run trend กึ่ง run trend นะครับ ก็จะดูรูปแบบการเล่น 5 นาทีประกอบกับกราฟ day ว่าเขาเล่นในรูปแบบใดพร้อมไหมอะไรไหม การวาง bid offer คร่าวๆเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยเราเรียกว่ากึ่ง run trend แต่ถ้าเป็น run trend นึกออกไหมครับ เขาจะดู time frame day กับ time frame week พอเห็นภาพไหม แต่ถ้าเป็น VI time frame day time frame week time frame month ก็คือ time frame เดือน time frame รายวัน time frame รายอาทิตย์กับ time frame รายเดือน เห็นไหมครับ มันก็จะเห็นภาพรวมของกราฟของตลาดของหุ้นทุกตัวได้หมดเลย ดังนั้นนะแต่ละ time frame นะครับ ขนาดของ time frame มีประสิทธิภาพแตกต่างกันในการที่จะให้ว่าเราจะเล่นในรูปแบบใด แต่ละรูปแบบการเล่น Day Trade Run Trend แล้วก็ VI เราใช้ time frame ต่างกันนะครับผม เราไม่ได้ใช้ time frame day เหมือนกันทุกอันได้ นึกออกใช่ไหมครับ day เล่นเร็วก็ต้องใช้ time frame เราเรียกว่า time frame ย่อยนึกออกไหมครับ เล่น day เล่นเร็วใช่ไหมครับ time frame ย่อย แต่ถ้าเล่น run trend ก็เล่นช้านึกออกไหมครับ รอจังหวะรอบของมันก็เป็น time frame day time frame week แต่ถ้าเล่นเป็น VI time frame day ก็คือ time frame วัน time frame อาทิตย์กับ time frame เดือน ดูภาพรวมดูงบดูผลประกอบการดูเศรษฐกิจ ดูเซ็ตดูสถานการณ์ ดูรอบธุรกิจ ไอ้อย่างนี้ต่างหากที่เราจะต้องมอง ดังนั้นนะครับ ในเรื่อง time frame ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลย เนี่ยนะครับพี่ time frame เห็นไหมครับ พี่ครับเมตตาโชคนิดหนึ่งนะ จดสรุปด้วยนะ time frame เล็กจะเล่นไว เห็นไหมครับ time frame ใหญ่จะเล่นรอบ time frame กลาง แต่งทรงรอ จำนิยาม 3 ประโยคนี้ไว้ให้ได้ อันนี้สำคัญมากเลยนะ time frame เล็กเล่นไว time frame ใหญ่เล่นรอบ time frame กลางแต่งทรงรอ time frame day ครับมันจะแต่งทรงรอว่ามันจะเอามาเล่น time frame day นะครับ จะเอามาเล่นสั้นเป็น day trade หรือจะเล่นเป็นกึ่ง run trend อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะแต่งทรงรอด้วย time frame กลางก็คือ time frame day เดี๋ยวโชคอธิบายให้ แต่ตอนนี้นะครับ พี่ทุกคนต้องสรุปตรงนี้ให้ได้ก่อนว่า time frame เล็กก็คือ time frame ย่อยนะครับ time frame เล็กจะเล่นไว time frame ใหญ่จะเล่นรอบ time frame กลาง แต่งทรงรอ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเราก็จะต้องจำให้ได้อะ time frame เล็กมีอะไรบ้างที่มันเล่นไวดูนะครับ time frame เล็กเล่นไวก็มี time frame อะไรที่เป็นนาทีนะ time frame 1 นาที 3 นาที 5 นาที 10 นาที 15 นาที 30 นาทีทำไมต้องมีสีดำกับสีแดง เพราะ 135 135 เป็น time frame ที่ใช้เยอะที่สุดในการเล่น day trade คือเล่นสั้น ดังนั้น 10 นาที 15 นาที 30 นาทีครับ แทบไม่ได้ใช้ แค่ดูโดยภาพรวมของถ้า 5 3 1 ตรงนี้นะครับ ภาพไม่ชัดก็เลยต้องปรับมาเป็น 10 บ้าง 15 บ้าง 30 บ้าง เพื่อดูอารมณ์ของกราฟให้มันชัดเจนขึ้น แต่แท้จริงที่ใช้จริง ๆ นะครับคือ 5 3 1 แต่ถ้าเป็น Day Trade เล่นสั้นพื้นฐานก็คือเฝ้าด้วย time frame 1 นาที ขายด้วย time frame 3 นาที แต่ถ้าเป็น step เซียนนะครับ ไม่ใช่พื้นฐานนะ จะตั้งด้วย time frame 5 นาทีนึกออกไหมครับ ดูสัญญาณภาพรวมมันเป็นยังไงนึกออกไหมครับว่าจุดเข้าจุดออกด้วยความเป็น 5 นาที แต่ขายนะครับ ดูทั้ง 3 ทั้ง 5 หน้างานประกอบกัน เพราะมันจะช่วยขยาย 3553 ได้ดีมาก พูดง่ายๆ Day Trade Basic นะครับ 1 3 1 กับ 3 นาที แต่ถ้า Day Trade step เซียนจะเล่น 3 5 5 3 นะครับ สลับกันตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ 10 15 30 ตรงนี้แทบไม่ได้ใช้อย่างมากถ้าจะใช้ก็คือ ถ้าภาพรวม 5 3 1 ตรงนี้มันไม่ชัดก็ปรับมาเป็น 10 นาที 15 นาทีดูว่ากราฟมันชัดไหม อันนี้นะครับด้วยความเป็นนาที เราเรียกว่า time frame เล็กหรือ time frame ย่อยเห็นไหมครับ จะเล่นไว เพราะมันกระพริบไว มันจะขึ้นไวนะครับ มันจะเคลียร์ มันจะกระชากอารมณ์มันต่างๆได้ไวมาก time frame ใหญ่ เห็นไหมครับ time frame ใหญ่เล่นรอบ time frame ใหญ่คืออะไร time frame อาทิตย์ time frame เดือน time frame ไตรมาสก็คือ quarter นะออกไหมครับเนี่ยสามอันนี้นะครับเป็น time frame ใหญ่ จริงๆก็มี time frame ปีอีกนะ แต่เราไม่ต้องใช้กับมันหรอกนะครับ แค่ดู time frame รายอาทิตย์ time frame รายเดือน time frame ราย 3 เดือน เห็นไหมครับ อันนี้เราเรียกว่า time frame ใหญ่ จะเน้นเล่นรอบ เล่นรอบก็แปลว่า เก็บทำไล่ปล่อย นึกภาพออกไหม เก็บทำไล่ปล่อยวัฏจักรเจ้า เห็นไหมครับ โซนราคา การเปลี่ยนแปลงราคากฎไตรลักษณ์ทั้งหมดนะครับ จะอยู่ใน 3 ข้อตรงเนี้ย time frame อาทิตย์จริงๆมันมี time frame เดือนด้วยนะครับ มันจะดูทรงทั้งหมดว่าเก็บมานานแค่ไหนเป็นยังไงบ้าง เพื่ออะไรหารอบการเล่นครั้งใหญ่หรือ turnaround เห็นไหมครับเนี่ย จะเล่นรอบ time frame ใหญ่จะเล่นรอบก็แปลว่าเก็บทำไล่ปล่อย มันจะเห็นได้ชัดเจนมากๆ แต่ time frame ย่อยหรือ time frame เล็กนะครับ มันไว มันจะเห็นทุกอย่างไม่ชัด เข้าใจไหมสำหรับเล่น day เราจึงต้องการความชัดเฉพาะวันนี้ ดังนั้น time frame ย่อยเหมาะแก่การเล่น day trade แต่ถ้า time frame ใหญ่พวกนี้นะครับ เล่นกึ่ง run trend run trend หรือไม่ก็ VI แต่คราวนี้มาดูสิ time frame กลาง time frame กลางแต่งทรงรอทำไมมันไม่เล่นไวทำไมไม่เล่นรอบ time frame กลางทำไมมันแต่งทรงรอ อันนี้อาจจะงงคืออะไรรู้ไหม มันก็คือ time frame day หรือ time frame รายวัน เข้าใจไหมหรือ time frame 1 วัน 1 กราฟ 1 แท่งเท่ากับ 1 วันทำว่าเวลาเจ้าจะแต่งทรง เจ้าปัจจนีตปณีตนะครับ แต่งทรงด้วยกราฟ time frame day จำมาไว้ เพราะรูปแบบการเล่นนี้อยากให้ราคาอยู่ในกรอบแค่ไหนขึ้นแค่ไหนลงแค่ไหน ปิดจุดไหนเปิดจุดไหนนะครับ เขาบังคับด้วย time frame day ดังนั้น time frame day หรือ time frame 1 วันเป็น time frame ที่อะไร ใช้มองในการตรวจจับว่าสัญญาณเจ้ากำลังเล่นอะไร แอบเก็บในแรงซื้อแอบเก็บในแรงขาย แท่งแดงแต่มีแรงซื้อเยอะ แท่งเขียวมีแรงขายมาก แสดงว่า time frame day เป็น time frame ที่ใช้ในการตกแต่งทรงกราฟ นึกออกใช่ไหมครับ ดังนั้นเจ้าจะโฟกัสวันนี้จะวางกรอบให้อยู่ที่ไหน ดังนั้น อย่าให้กราฟในวันนี้ขึ้นเกินกรอบนี้แนวต้าน อย่าให้ลงทะลุแนวรับเขาก็จะแต่งกราฟ แสดงว่าการแต่งกราฟหรือการประคองทรงหรือการสร้างแนวต่างๆนั้น ใช้ time frame day เท่านั้น ดังนั้น time frame day จึงถือว่าเป็น time frame กลาง เป็นศูนย์กลางนะครับ ลงมาข้างล่างก็เป็น time frame ใหญ่เข้าใจไหมอาทิตย์เนื้อไหมครับรายอาทิตย์รายเดือนราย 3 เดือนเข้าใจไหมเป็น time frame ใหญ่เหนือ time frame day ขึ้นไปก็จะกลายเป็น time frame ย่อยก็คือ 1 นาที 3 นาที 5 นาที 10 นาที 15 นาที 30 นาทีเข้าใจยัง แสดงว่าศูนย์กลางนะครับ station กลางตรงนี้นะครับก็คือ time frame day ยอดขึ้น day ไปนะครับละเอียดขึ้นก็จะกลายเป็น time frame ย่อยก็เป็นนาที ต่ำลงมาก็จะเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้น time frame week time frame เดือน time frame 3 เดือนเข้าใจไหม ดังนั้นนะครับเราต้องเข้าใจกับมันให้ได้ก่อนว่าตรงนี้มันคืออะไร เห็นไหม พี่ลองดูตามโชคนะ time frame 1 นาที ให้ค่าไวก็แปลว่าขึ้นลงเปลี่ยนแปลงได้ไวมาก นี่คือ time frame 1 นาทีนะครับ อ่อนไหวง่าย ก็หมายความว่าให้ค่าไวก็แปลว่ากราฟขยับปุ๊บนะ time frame ก็ขึ้นกราฟให้เลยเห็นไหมนี่คือการให้ค่าไว อ่อนไหวง่ายก็แปลว่า ทุบร่วง เห็นไหมครับ ทุบร่วง ก็ร่วงเลย ลากขึ้นก็ขึ้นเลยเนอะไหมครับ ปิด bid ปิด offer วางกรอบไว้ มันก็อยู่ในกรอบแสดงว่า time frame day นะครับ มันจะอะไรให้ค่าไวอ่อนไหวง่าย ก็เพราะมันเบา มันเป็นการช่วงเวลาที่ไม่ได้มีการถ่วงน้ำหนัก โชคใช้คำว่าถ่วงน้ำหนักนะ time frame 1 นาทีไม่ได้มีการถ่วงน้ำหนักนึกออกไหมครับ เป็น time frame ย่อยที่ละเอียดที่สุดแล้วในกราฟ มันเลยไม่ได้รับการถ่วงน้ำหนักเข้าใจไหม ตัวมันราคาสะบัดขึ้นลงยังไงปุ๊บนะ มันเกิดเป็นแท่ง time frame 1 นาทีขึ้นมาเลย เพราะมันไม่ได้ถูกถ่วงน้ำหนัก มันเลยกลายเป็นว่ามันไวขึ้นลงได้ไวกระชากได้ไว มันอ่อนไหวหรือมัน sensitive เห็นไหมครับ กระตุ้นอารมณ์แรง ถ้าเราเป็นคนเฝ้าด้วย time frame 1 นาทีนะครับ เวลาขึ้นก็รู้สึกว่าเสียดายเข้าไม่ทันโลกล้น แต่เวลามันร่วงมันลงมาได้ 5 ช่อง 10 ช่อง หรือโชคให้ดูนะครับ มันเคยมีหุ้นตัวหนึ่งครับ 1 วินาทีลงมา 22 ช่องจำได้ไหมในคลิปวิดีโอที่ให้ดูนะครับว่า 1 วินาทีนะครับ หุ้นตัวนี้ถูกกระชากลง 22 ช่อง แค่ 1 วินะ แต่ใน 1 นาทีมันมีตั้ง 60 วิ แปลว่าคำว่ากระตุ้นอารมณ์แรงก็หมายความว่าถ้ามันกระชากขึ้น เราก็จะเสียดายเข้าไม่ทันนึกออกไหมครับมันไปไกลแล้วถ้ามันกระชากลงถ้าเราซื้อไว้แล้วมันกระชากลงใจมือไม้ก็สั่นนะครับขายไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะโลกเห็นไหมมันกระตุ้นอารมณ์ผู้เล่นได้แรงมากมือไม้สั่นปอดแหกเลยแหละอ่ะเห็นไหมครับ มีความคาดเคลื่อนสูงเพราะอะไรมันในนาทีนั้นนะครับทุบลงมาแล้วก็ดึงกลับเลยก็ได้ในนาทีเดียวเห็นไหมครับดังนั้นเราไม่สามารถใช้ค่ามันเพราะไม่ได้เป็นค่าเฉลี่ยที่มันมีน้ำหนักมากพอผลคืออะไรผลคือ เราไม่มั่นใจว่าไอ้แท่งนี้ราคามันขึ้นมาตรงนี้แท่งนี้มันจะจริงไหมในแท่งต่อไปจะดันขึ้นหรือมันจะทุบร่วงอีกแท่งหนึ่งก็ได้ดังนั้นอะไรเกิดขึ้นได้หมดทุกหน้าสำหรับกราฟ time frame 1 นาทีเพราะ time frame 1 นาทีนะครับมันเคลื่อนไหวไวเห็นไหมครับและมันมีความคาดเคลื่อนสูงเพราะอะไรแท่งนี้ยิงนะครับเขียวลากขึ้นมา5ช่องอีกแท่งหนึ่งนั้น1นาทีต่อไปนะกดลงมา7ช่องก็ได้ อีกแท่งหนึ่งนะครับก็ดันเขียวขึ้นมาอีก3ช่องก็ได้มันแปลว่าทุกอย่างมันไวเมื่อมันไม่มีทรงกราฟที่ละเอียดพอการที่ time frame 1 นาทีไม่ได้เป็นค่าเฉลี่ยที่มีการถ่วงน้ำหนักผลคืออะไร ทรงกราฟมันจะเข้าทรงได้ยาก และการเข้าทรงของทรงกราฟ time frame 1 นาทีแต่งทรงหลอกได้ง่ายเพราะใช้ volume น้อย ใช้วาง bid วาง offer ก็ไม่ได้มากดังนั้นต้องบอกไงว่าการแต่งกราฟด้วย time frame 1 นาทีถ้าใครไปหลงดูมันจะลวงให้เราก็ได้ยิ่งถ้าเราเล่น Day Trade Basic ตรงไหนรู้ไหมเขาจะลากขึ้นมาจ่อต้านแล้วยกขึ้นไปประมาณช่อง2ช่องแล้วก็ทุบลงมา 5-6 ช่อง เห็นไหมเขาหลอกเราก็ได้เพราะเขากินกำไรตั้งแต่ตอนมันลงมา ฟังไว้ใหม่นะ Day Trade ที่เล่นสั้นนึกออกไหมครับถ้าเป็นท่า basic นะครับจะเล่นจ่อแนวต้านแต่เป็น step เซียนจะลงมาเคลียร์คน volume แห้งแนวรับต่างกันนะ แนวต้านแปลว่ามันลงมาแนวรับแล้วดันขึ้นไปแล้วหรือเปล่าแล้วสุดท้ายนะแกล้งจ่อหลอกจ่อแนวต้านหลอกแล้วสุดท้ายทำขึ้นไปช่อง2ช่องแล้วทุบลงมา5ช่อง7ช่อง ดังนั้น day trade ตรงนี้นะครับเล่นยากเสี่ยงมากเหนื่อยเครียดและเสียง่าย แต่ step เซียนเขารู้ว่าทำไมเขาจะต้องเปลือง mindset นึกออกไหมครับจะต้องเปลืองจิตจะต้องเปลืองพลังจะต้องเปลืองสายตาและอ่อนล้าเซียนนะครับเขาก็จะรอลงมาเขารู้อยู่แล้วว่าหุ้นจะทำขึ้นต้องเคลียร์แรงขายดังนั้นเวลามันยิงขึ้นมาแล้วนะครับ volume มันจะเริ่มแห้งราคาก็จะเริ่มลดลงมาเข้าใจไหมครับเมื่อมันเริ่มลด volume แห้งเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะอะไรยิงขึ้นมาใหม่แสดงว่า volume แห้งมันจะมาแห้งที่ส่วนใหญ่ที่แนวรับ การเข้าที่แนวรับนะครับ แล้วหุ้นถูกยิงขึ้นนึกออกไหมครับไปจ่อต้านช่องว่างตรงนี้ระหว่างแนวรับกับแนวต้านตรงนี้นะครับนั่นแหละคือกำไรของเซียนที่กินนิ่มๆแต่มือใหม่หัดขับนะครับไปเล่นจ่อต้านเข้าใจยังไปเล่นจ่อต้านทั้งช่องว่างตรงนี้ระหว่างแนวรับกับแนวต้านนะครับมันกว้างเป็นกำไรตั้ง 3% 5% 7% ไม่มองกันแต่ไปลุ้นจ่อต้านสุดท้ายยิงขึ้นไปแค่ช่อง2ช่องแล้วทุบล่วง3ช่อง5ช่องออกไม่ทันก็ขาดทุนได้ง่ายเครียดได้ง่ายนี่แหละคือความไวของ time frame 1 นาทีเห็นไหมครับ และ time frame 1 นาทีเนี่ยนะครับต้องการปัจจัยชี้นำเยอะมากก็คืออะไรรู้ไหมด้วยความที่ตัวเองมันเป็นกรอบที่ไม่ชัดเพราะมันเบาขาดการถ่วงน้ำหนักนะครับสุดท้ายก็ต้องมีการใช้ time frame 3 นาที 5 นาที เนาะครับเข้ามาประคองทรงเพราะถ้าใช้ time frame 1 นาทีแล้วจ้องแต่ time frame 1 นาทีในวันนั้นนะครับพี่จะอ่านทิศทางกราฟได้ยากเพราะทิศทางกราฟใน time frame นะครับกระชากขึ้น ก็ขึ้นสูงกระชากลงก็ลงลึกเข้าใจไหมแล้วสุดท้ายภายใน5 นาทีนะอาจจะขึ้นสูงลงลึกแล้วสุดท้ายเป็นไงบ้างมันขาดการถ่วงน้ำหนักนะครับขึ้นสูงก็ขายไม่ทันแต่สุดท้ายเวลาไปไล่ซื้อก็แปลว่าซื้อทันที่ปลายยอดเข้าใจไหม ขึ้นปุ๊บนะนาทีต่อไปทุบล่วงลงมา5ช่อง10ช่องก็ขายไม่ทันเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็น time frame 5 นาทีหรือ3 นาทีครับมันจะถ่วงน้ำหนักการขึ้นลงตรงนี้ให้เห็นเป็นแท่ง ที่ชัดเจนอันนี้เราเรียกว่าถ่วงน้ำหนักแสดงว่า time frame 1 นาทียังต้องการปัจจัยชี้นำเยอะมากอย่างน้อยก็คือกรอบของ time frame 3 นาที 5 นาทีช่วยมาอะไร